ก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านที่เข้ามาชมเลยครับผมก็วันนี้ผมเมฆพุทธคุณนะฮะ ก็วันนี้มีอีกหนึ่งเหรียญนะผม หนึ่งเหรียญยอดนิยมของช่องผมเลยนะผมที่ออกบ่อยมากที่สุดนะฮะอ่า เป็นเหรียญช้างหมอบหลวงปู่ดุลย์อตุโลนะครับผมวัดบูรพารามจังหวัดสุรินทร์นะฮะอ่าเหรียญนี้ก็เพิ่งถึงเพิ่งถึงเลยนะผม ก็หลังจากที่ออกเล็กหน้าใหญ่ไปนะครับผมก็เขามารับเองนะฮะอ่าเล็กหน้าใหญ่เขามารับเองนะครับผมก็ปิดการขายเป็นที่เรียบร้อยแล้วผม ก็ ส่วนช้างหมอบก็เพิ่งส่งมาถึงวันนี้เลยนะผม เอาไปส่องดูนะผม สภาพค่อนข้างสวยเลยนะครับผมสวยแชมป์เลยนะฮะอ่า ต่อโค้ดสองชัดเจนนะผมสองโค้ดนะฮะ บางเหรียญก็ไม่ต่อโค้ดก็มีนะผมก็แท้เหมือนกันนะครับผมแต่เขาไม่ค่อยเล่นกันนะครับผม ไม่ค่อยนิยม เท่าสองโค้ดนะฮะอ่าเดี๋ยวไปส่องด้านหลังกันนะผม ส่วนใครที่อยากดูตำหนินะผมลองย้อนไปดูคลิปหลังๆได้นะผมผมสอนดูตำหนิค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะฮะอ่า วันนี้ผมจะมาปล่อยนะผมออกเช่นเคยนะผมก็ สำหรับใครที่สนใจนะครับผมก็โทรหรือ ไอ ดี ไลน์ไม่ได้นะฮะอ่า นี่ เหรียญจริงนี่ค่อนข้างแดงเลยนะครับผมค่อนข้างออกแดงพอสมควรเลยนะฮะ เหรียญค่อนข้างแดงนะผมเหรียญนี้ค่อนข้างสวยเลยนะผมจมูกร้อยเลยนะฮะ อ่า ตำหนิแท้ทุกจุดมีมีครบนะครับผม เดี๋ยวไปส่องเหรียญเลี่ยมทองนะผมเลี่ยมทอง เลี่ยมทองก็ค่อนข้างสวยเลยนะฮะอ่า อ่ามีติดกรอบสองอย่างนิดนึงนะฮะ อ่า เลี่ยมทองนะผมอ่า แต่วันนี้มาปล่อยออกเหรียญนี่นะผม ช้างหมอบปีสองหนึ่งนะผม สภาพสวยแชมป์เลยนะฮะ จมูกนี่ร้อยเลยนะผม ซองนี้อาเหรียญนี้ออกจากซีนเดิมเลยนะครับผมแต่ซีนเดิมผมเอาไว้ไหนแล้วไม่รู้นะฮะ มันจะมีห่วงนะผมไปเลี่ยมตอนแรกเจ้าของเดิมเขาไปเลี่ยมมานะผมผมก็เลยแกะออกนะฮะ สภาพค่อนข้างสวยเลยนะผมสวยเลยนะฮะ สำหรับใครที่สนใจก็ศูนย์ เก้า ห้า หก แปด สาม ห้า สาม สี่ หกนะผมหรือแอดไลน์ผมมาได้นะครับผมมา ก็รบกวนดูใต้คอมเมนต์นิดนึงนะผมว่าปิดการขายไปหรือยังนะฮะถ้าปิดการขายไปแล้วก็อ่าไม่เป็นไรนะผมก็ ฝากกดติดตามด้วยนะผม เหรียญนี้รู้สึกว่าจะออกเยอะสุดมากเลยนะผมบางเหรียญก็ไม่ได้ลงคลิปเลยนะฮะบางเหรียญก็กลางอากาศเงี้ยผมปิดกลางอากาศเงี้ย บางเหรียญก็ ยังไม่ได้ชมเลยนะผมก็ แต่ช้างหมอบนี่ค่อนข้างเยอะนะผมเป็นสิบสิบเหรียญเลยนะฮะ นี่ครับผม นี่ฮะ สภาพสวยเดิมเลยนะผมผิวเดิมนะครับผม เหรียญจริงค่อนข้างออกแดงเลยนะฮะ เนี่ยผมขอบนะฮะจุดตายนะผมจุดตาย ขอบสตางค์ที่เขาเรียกกันนะฮะ สองนะผม อ่า สวยเลยนะผมสวยๆเลยนะผมอ่าก็สำหรับใครที่สนใจนะครับ โทรมาได้นะผมศูนย์ เก้า ห้า แปด สาม ห้า สาม สี่ หกก็ วันนี้ผมเมฆพุทธคุณขอกราบลาแต่เพียงเท่านี้นะผม ก็สวัสดีครับ